ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา สอง ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าว Roblox เกี่ยวกับ RB Battle นะครับ เป็นอีเวนต์ RB Battle ซีซั่นสามนั่นเองเนาะ ซึ่งตอนนี้ได้มี สาม ซีซั่นแล้วนะครับ ซีซั่นสามนี่จะมาเดือนธันวาคมถึงมกราคมนะ ก็อีเวนต์ RB Battle คืออะไร อีเวนต์ RB Battle นะครับ จะเป็นอีเวนต์ที่เป็นอีเวนต์โดยเฉพาะของ Roblox เลยนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะ ก็คืออีเวนต์ Roblox สร้างเองเลย เป็นอีเวนท์ที่นำยูทูบเบอร์ต่างชาติเนี่ยมาแข่งขันกันนะครับ ให้ได้ผู้ชนะเพียงผู้เดียว เพื่อให้ได้ หนึ่ง ล้าน Robux นั่นเองนะครับ ซึ่งขึ้นชื่ออีเวนต์ก็ต้องมีการแจกของฟรีด้วยนะครับ ของฟรีของแต่ละซีซั่นเนี่ย วิธีการรับก็คือเรานั้นต้องทำการไปโหวตยูทูบเบอร์นะครับ ที่คิดว่าน่าจะชนะในซีซั่นนั้นๆนะครับ ซึ่งมันก็จะมีแบบนี้ทุกๆซีซั่นแหละนะครับ ก็ส่วนของฟรีนี้ผมก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าวิธีการรับเนี่ยของฟรีที่เราทำเนี่ยเราจะได้ของฟรีอะไรเนาะ ซึ่งมันยังไม่เป็นทางการนั่นเองนะครับ ก็มันจะมีวิธีรับหนึ่งก็คือการรับแบชนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าของฟรีหน้าตาเป็นไงเนาะ ก็ตอนนี้เรามาอยู่ในทวิตของ อาร์ บี เอ็กซ์ Events กันแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ ตัวหน้าตาของฟรีก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ซึ่งยังไม่เป็นทางการนะครับ ซึ่งทุกคนจะเห็นได้ว่าตัวอีเวนต์เอ้ยไม่ใช่อีเวนต์นี่ ตัวของฟรีพวกเนี้ยมันจะได้ different มาจากซีซั่นสองโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็คือพวกหมวกมงกุฎอะไรพวกนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูอันแรกกันเลย อันแรกเนี่ยนะครับจะเป็นดาบเนาะ ดาบคู่นะครับ เป็นสีฟ้ากับสีชมพูนะครับ ส่วนวิธีการรับคือยังไม่ได้นะ อันที่สองจะเป็นไม้สีขาวเกาะหลังนะครับ อันที่สามนี่จะเป็นถ้วยรางวัลนะ อันที่สี่เนี่ยจะเป็นตัวมงกุฎสีฟ้า อันที่ห้านี่จะเป็นสร้อยคอ อาร์ บี บี นะครับ อันที่หกจะเป็นหมวกนะครับ ซึ่งน่าจะผู้ชนะ สามสิบ คนในด่านสุดท้ายเนาะ ส่วนอันที่เจ็ดนะครับ จะเป็นตัวคล้ายๆกับที่ใส่น้ำนะฮะ ก็คือแบบเป็นแก้วน้ำนะฮะ สะพายนะ ส่วนวิธีการรับน่าจะแบบรีทวิตเนาะ ต่อมาอันที่แปดนะครับ จะเป็นตัวปีกนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการรับน่าจะเก็บแบชนั่นแหละนะครับ อันที่เก้านะครับ ก็คือตัวไมค์ อันที่สิบจะเป็นกีตาร์สีดำ อันที่สิบเอ็ดจะเป็นตัวคล้ายๆกับชุดเกราะหรืออะไรสักอย่างนี้แหละนะครับ ต่อมาจะเป็นกีตาร์สีขาวและอันสุดท้ายก็คือตัวมงกุฎนะครับ ซึ่งตัวฐานมันเนี่ยจะเป็นสีทองนั่นเองเนาะ ก็ส่วนวิธีการรับนี่ยังไม่แน่ชัดนะครับ ก็ไว้ค่อยมาไว้ค่อยมาลุ้นนะครับ ว่าวิธีการรับมันรับไงเนาะ ก็คือถ้าเกิดมันมาจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนรับนะครับ ก็เดี๋ยวเราตัดไปที่ทวิตของตัว RB Battle เลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมตัดมาในทวิตของ RB Battle มาแล้วเนาะซึ่งผมจะพาไปดูยูทูบเบอร์นะครับที่เข้าแข่งขันนะฮะก็ตอนนี้อัปเดตมาสี่คนแล้วนะครับ คนแรกนี้มีชื่อว่า Jack Curry นั่นเองนะครับ ซึ่งยูทูบเบอร์คนนี้ทำคลิปเกี่ยวกับเล่นเกม Roblox นะครับ ทุกๆ map โดยเฉพาะเลยเนาะเป็น map ดังๆอะนะคล้ายๆยูทูบเบอร์ไทยทั่วไปของเราแหละนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูยูทูบเบอร์คนที่สองต่อกันเลยนะครับยูทูบเบอร์คนที่สองนะครับ ได้มีชื่อว่าเอ่อ Rich Ash นี่นะครับ ซึ่งอ่านผิดขออภัยนะ ซึ่ง YouTube คนนี้นะครับยูทูบเบอร์คนนี้เนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับพวก map แนวผู้หญิงโดยเฉพาะนะครับ ก็คือแบบพวกเจ้าหญิงอะไรพวกนี้เนาะซึ่งใครสนใจสามารถกดติดตามช่องเขาได้นะครับนะฮะก็สามารถพิมพ์ใน YouTube ได้เนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูยูทูบเบอร์คนต่อไปกันเลยนะครับ ที่เข้ามาใน RB Battle นะครับ ในซีซั่นสามนะ คนต่อไปทุกคนน่าจะรู้จักเขากันดีนะครับ เขาคือ Click Craft นั่นเองนะครับ ผู้ที่ชนะในซีซั่นหนึ่งนะครับ และแพ้ในซีซั่นสองเสียดายมากเนาะซึ่ง Click Craft เนี่ยจะเป็นยูทูบเบอร์แนวเอ่อคือผมไม่รู้แนวเขาแหละนะครับ ก็สามารถดูช่องเขาได้นะใน YouTube นะครับ ก็คือเขาอะชนะใน RB Battle Season หนึ่งด้วยนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูยูทูบเบอร์คนต่อไปกันเลย คนต่อไปนะครับคือแชมป์ RB Battle Season สอง ผู้ที่ชนะมาสดๆร้อนๆเลย นั่นก็คือ แทน คิว อาร์ นั่นเองนะครับ ซึ่งแทน คิว อาร์ เนี่ยจะเป็นยูทูบเบอร์สายเบสบอลแล้วก็อาร์เซนอลนะครับ ซึ่งเขาอะค่อนข้างที่จะแม่นเรื่องการเล่นเกมยิงปืนนะ คือ map ยิงปืนอะนะครับ ก็เขาก็ได้คว้ารางวัลซีซั่นสองมาเรียบร้อยนะครับ ก็ซีซั่นสามเขาก็กลับมาเหมือนเดิมนะ โอเคนะครับ ก็จบกันแล้วเนาะสำหรับตัวยูทูบเบอร์ที่เข้าแข่งขัน RB Battle นะครับ เพราะว่า Twitter เนี่ยของ RB Battle Official มันมีอัปเดตมาแค่นี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัว map กันนะครับ ว่าหน้าตา map main หลักของ RB Battle มันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราตัดภาพไปเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน Roblox มาแล้วเนาะ ก็คือตัว map เนี่ยยังไม่เปิดเป็นทางการนะครับ ก็คือเหมือนเขาจะปิดปรับปรุงหรือไม่ก็เพิ่มระบบต่างๆมาเนาะ ซึ่งมันน่าจะเปิดตัวตอนเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับ ก็นี่นะฮะ หน้าตา map ก็จะเหมือนกับ RB Battle Season สองเลยนะครับ ก็คือน่าจะเป็นมินิเกมเดียวกันเนาะนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู badge กันเลยนะครับ badge ต่างๆของ RB Battle เนาะที่เกี่ยวกับ RB Battle นะฮะ badge อันแรกผมนับไปสี่อันเลยนะครับ ก็คือ badge ที่เกี่ยวกับ RB Battle โดยเฉพาะนะครับ ก็คือมันจะมีตัว badge ไมค์ badge กีตาร์แล้วก็ badge กลองนั่นเองนะครับ แล้วก็ badge Secret นั่นเองนะครับ ก็นี่นะฮะ badge badge เอ่อ RB Battle ที่ทาง Official เขาสร้างมาเลยนะครับ โอเคเนาะก็หน้าตาประมาณนี้นะ ซึ่งวิธีการรับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู badge อันต่อไปกัน badge อันต่อไปนะครับ จะอยู่ใน map ของ Adopt Me นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ระบุนะฮะว่าใช่ badge ของ RB Battle หรือเปล่า แต่ดูแล้วเหมือนมันจะใช่นั่นเองนะครับ ก็คือมันมีสอง badge และจะเป็น Secret นั่นเองเนาะ ก็คือมันของ Adopt Me นะ เราต้องมาลุ้นเหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับเป็น badge มาจาก Jailbreak นั่นเองนะครับ ซึ่งใช่นะฮะ ของ Jailbreak แล้วก็หน้าตาอย่างนี้ ถ้าไม่ใช่ badge RB Battle ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนาะ ก็คือมันเป็น badge เกี่ยวกับ RB Battle นะฮะ น่าจะเป็น badge ที่ว่าเราต้องสะสมให้ครบเพื่อไปแลกกับตัวปีกนั้นนะ ก็คืออันนี้คือความคิดของผมนะ ก็เหมือนกับปีก่อนนะฮะ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดู badge อันต่อไปกันเลยนะครับ badge อันต่อไปนะครับมีชื่อว่า RBB นะครับ ซึ่งจะอยู่ใน map Super Golf นั่นเองเนาะ ซึ่งรูปร่างก็คือมันจะเป็นธงกอล์ฟนั่นแหละนะครับ นี่นะ ส่วนวิธีการรับก็คือยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับ เราต้องรอตัวเกมนั้นมาแบบเป็นทางการก่อนเนาะ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับข่าว RB Battle ที่อัปเดตมานะฮะ ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับ ถ้าเกิดมีอัปเดตหน้าก็ให้ทุกคนฝากไปดูโพสต์ผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจทำคลิปแล้วนะฮะ ก็อยากจะทำคลิปแบบสอนของฟรีไปเลยไง ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์กดตามด้วยนะครับ อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดตามแฟนเพจด้วยสำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับ บาย